การตัดสินใจของแต่ละคน
มาได้จังหวะพอดี เท่านี้กายเวอร์ก็อยู่กันครบแล้ว
ระวังด้วยไกเวอร์หนึ่ง พวกนี้ ไม่เหมือนกับศัตรูที่สู้มา
คุณมาคิชิมะ
ฮะ คุณมาคิชิมะเหรอ
อ๋อยังมีเวลาไปสนใจคนอื่นอยู่อีกเหรอ ย่า
ฮะ
หลบเร็วกว่าที่คิดเอาไว้ แต่ว่านี่
อะไรกันเนี่ย
ใบมีดของฉันเป็นใบมีดที่สั่นด้วยความถี่สูงถ้าถูกมันเข้าแล้วก็ไม่ว่าวัตถุแบบไหนจะถูกตัดขาดทันที ใช่โชว์จริงๆเหรอ นั่นมัน แ
ย่แล้ว ดูท่าจะไม่มีทางชนะได้เลย
ไอ้ซา
ฮะ
อะไรกัน โอ้จริงสิ ใบมีดของแกก็เป็นใบมีดความถี่สูงเหมือนกันเลยเนี่ย
ให้เป็นหน้าที่ฉันเองฉันน่าจะทำได้ดีกว่าเชื่อมือฉันได้เลยอย่าให้
ฟุคามาจิเร็วเข้า
พ่อฝันไปฮะ ยาย
สภาพเราในตอนนี้ไม่สามารถส่งคลื่นออกไปได้มากกว่านี้แล้ว
พ่อจับให้แน่นๆนะ
เฮ้ยหยุดนะ
ฮะ โช
ดูเหมือนจะหนีออกมาได้แล้วนะ
ดีจังเลย ที่ช่วยพ่อกลับมาได้เร็วขนาดนี้ แต่ว่า ไม่รู้ว่าพ่อจะตกใจหรือเปล่านะ ที่เห็นเราในสภาพนี้
ฉันควรที่จะเชื่อใจเขา และสักวันเขาจะเปิดใจให้ฉันเอง และยอมบอกกับฉันทุกอย่าง
ทั้งที่พ่อกำลังรออยู่แต่เรากลับปกปิดทำให้พ่อต้องกังวล
โช
เอฟอะไรเหรอครับ
ว่าไงดีล่ะถ้าเป็นอย่างนี้ก็คงไปโรงเรียนไม่ได้แล้วล่ะสินะลูก
เอฟไม่หรอกครับผมสามารถคืนร่างได้ครับ
อ๋อเหรอ นั่นสินะ ไม่งั้นจะอาบน้ำหรือว่าทำอะไรคงจะลำบากแน่ๆนี่เรากำลังพูดอะไรอยู่เนี่ยเหรอ
ครับ
คำพูดของเราจะส่งผลอะไรต่อเขาหรือเปล่านะ ถ้าพูดกับลูกที่ต้องต่อสู้มาด้วยตัวเองตลอด เราจะพูดกับเขายังไงดีเนี่ย
เราก็อยากพูดอะไรออกมาบ้างแต่ว่าตอนนี้
โชคุณลุง
ฮะ พวกคุณเทสึโร่นี่
นี่พวกเธอไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรใช่ไหม
คุณลุงคะ
ไว้เราค่อยบอกพ่อหลังจากท่านหายตกใจก็แล้วกันตอนนี้ยังไม่ค่อยเหมาะ
ฟุคามาจิอันตราย
ฮะ
คิดว่าจะหนีไปได้ง่ายๆหรือไงกายว่า
พ่อ รีบหนีไปเรา
พวกนายทางนี้เร็ว
คุณนัตสึโร่ คนนั้นไว้ใจได้ เราเข้ารีบไป
ไม่ให้หนีไปได้หรอก
พ่อ เฮ้ย
อ๋อ
โช โช
พ่อครับ
คุณลุง
บ้าเอ้ย
เสร็จฉันละ
อย่าเผลอสิ
หน่อยยังขยับได้อีกแล้วเนี่ย
ดูถูกความสามารถในการฟื้นตัวของกายเวอร์ก็จะเป็นแบบนี้แหละแกบาดเจ็บแถมไม่มีใครช่วยอีก หนทางที่แกจะชนะมันปิดลงแล้ว
อ๋อ
ขับไล่ศัตรู ไปได้อย่างที่หวังไว้จริงๆอะ หนีไปได้อย่างนั้นเลย
และยิ่งกว่านั้นไฮเปอร์โซอานอยที่ท่านนำมายังได้รับบาดเจ็บพ่ายแพ้กลับมาด้วย
สำหรับพวกนั้นแล้วแผลแค่นี้ไม่มีผลอะไรหรอก เข้าไปในหลอดทดลองแค่ครึ่งวันก็เป็นปกติละ
เข้าใจแล้ว แต่ยังไงก็ตามเราจะยอมให้พวกมันหนีไปจากเมืองนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่น่าเชื่อ ทั้งที่แผลร้ายแรงถึงขนาดนั้น
ถ้าตอนนั้นไม่ใช้เบก้าสแมชเชอร์แล้วก็อาจจะหายเร็วกว่านี้อีกนะ
คุณมาคิชิมะ ทำเพื่อช่วยโช ไม่เป็นอะไรนะคะคุณมาคิชิมะ
ตัวฉันน่ะ เป็นห่วงโชที่ยังไม่ได้สติมากกว่านะ
คงไม่เป็นอะไรมั้งคะเดี๋ยวก็คงกลับมาเป็นปกติเหมือนกับคุณมาคิชิมะใช่ไหมคะ
อืม
เซงาว่า ผู้ชายที่ชื่อมุราคามิคนนั้น
อ๋อ
รู้สึกว่าจะรู้เรื่องของทางนี้ละเอียดมากเลยนะ
จริงๆแล้วฉันก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขาเหมือนกันเนอะแถมเขายังมีปืนอีกด้วยสินั่น
ถึงพวกเธอจะสงสัยฉันอยู่ก็ตาม แต่ว่าตอนนี้มีแต่ต้องเชื่อใจฉันเท่านั้น
ขอโทษนะครับทั้งที่คุณน่ะช่วยพวกเราไว้แท้ๆเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกเรื่องปกติ ยิ่งกว่านั้นยังมีการเตือนภัยฉุกเฉินแล้วด้วยนะ ดูเหมือนว่าตำรวจบริเวณนี้จะเป็นพวกมันทุกคนด้วยสิ
ถ้างั้นถ้าจะออกจากเมืองนี้ก็
โชเองก็อยู่ในสภาพนี้ด้วย ที่เราควรทำก็คือหาสถานที่ซ่อนตัวก่อนแต่ว่า
พี่น้องเซงาว่ามีผลต่อการใช้งานของพลังฟุคามาจิ ปัญหาก็คือผู้ชายคนนั้น แต่ว่า คุณมุราคามิ
มีอะไรเหรอ
ช่วยขับรถไปตามที่ผมบอกทีนะครับ ผมมีที่ซ่อนอยู่ เบื้องหลังของผู้ชายคนนี้อาจจะมีอะไรอยู่ก็ได้ ซึ่งมันอาจจะเป็นประโยชน์ต่อเรา
นี่เป็นโซอานอยด์ทั้งหมดที่ผลิตขึ้นที่สาขาญี่ปุ่น
น่าสนใจไม่เลวเนี่ย
ก็การค้นคว้าเกี่ยวกับโซอานอยด์ของสาขาญี่ปุ่นอยู่ในชั้นแนวหน้า
ยังตามหาพวกไกเวอร์ไม่เจอสินะ
ถึงยังไงก็ต้องจับพวกมันได้อยู่แล้ว และยิ่งกว่านั้นพวกเราก็ยังมีตัวประกันอยู่ด้วย ตัวประกันชั้นยอดที่เรียกว่าพ่อของฟุคามาจิโชเลยทีเดียว
วิธีใช้ตัวประกันนะ ฉันคิดอะไรสนุกสนุกได้แล้วสิ
พ่อครับ พ่อครับ
ทางนี้ โอ้ช่วยพ่อด้วย โช พ่อครับ ช่วยพ่อด้วย
ที่นี่คือ
ตื่นแล้วเหรอคะ
เธอคือ
ฉันชื่อชิสึค่ะ อาการเป็นยังไงบ้างล่ะคะ
ฮะ
อ้าว รู้สึกตัวแล้วเหรอ ไปเรียกทุกคนมาได้แล้วล่ะ
ค่ะ คุณปู่
ที่นี่คือ
วางใจได้ ที่นี่คือบ้านพักของท่านอากิโตะเตรียมไว้สำหรับเวลาที่เกิดเหตุฉุกเฉิน หรือก็คือบ้านลับนั่นเองอะนะ
บ้านลับเหรอฮะ
ผมมีชื่อว่าโอนุมะโยเฮเป็นคนรับใช้ท่านอากิโตะมาตั้งแต่ท่านยังแบเบาะตอนนี้รับหน้าที่ดูแลบ้านหลังนี้กับชิสึหลานสาวของผม
โช
คุณเทสึโร่มิสกิ
ไม่รู้สึกตัวตั้งนานแล้วฉันเป็นห่วงตลอดเลยรู้มา
ขอโทษนะแต่ฉันไม่เป็นอะไรแล้วล่ะ
ดีจังเลยนะคะที่แข็งแรงแล้วน่ะ
นี่ฉันไม่รู้เลยนะว่าเธอน่ะเรียนวิชาพยาบาลมาด้วยเนี่ย
ฉันคิดว่าสักวันหนึ่งมันอาจจะมีประโยชน์ขึ้นมานะคะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
ไม่ได้นะ ฉันเข้าใจความรู้สึกที่นายเป็นห่วงพ่อ แต่ขอให้พักผ่อนสักพักเถอะนะเพราะว่าพวกคุณโยเฮทำให้พวกเราได้พักอย่างที่ไม่เคยทำมานานแล้วนะ ฉันรู้ว่านายอยากจะต่อสู้แต่ถ้ากำลังนายยังไม่ฟื้นแล้วแล้วก็
แต่ว่า ถ้าหากเกิดอะไรขึ้นกับพ่อล่ะ
แล้วนายจะไปช่วยพ่อในสภาพแบบนี้อย่างนั้นเหรอฮะ
ใช่แล้วล่ะอย่าฝืนตัวเองไปเลยนะนะ เอ้ย เอ้ย
ถึงขนาดเตรียมบ้านลับไว้ด้วย เขาตั้งใจจะทำอะไรที่นี่
คุณมาคิชิมะล่ะคะ
ท่านอาคิโตะไม่ค่อยจะทานอาหารเย็นแล้วค่ะ ดูเหมือนว่ากำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่เนี่ย
อะไรกันนะคะร่างกายยังไม่แข็งแรงอยู่ด้วยฉันจะไปตามก็เองค่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกค่ะอีกสักพักฉันจะนำน้ำซุปไปให้ท่านเองค่ะ
แล้วโชคุงเขาเข้าใจเรื่องที่บอกไปเมื่อกี้แล้วหรือยัง
เออผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคิดอะไรอยู่นะ ตอนนี้เขาทานยาแล้วก็หลับไปแล้ว ผมเองก็ไม่อยากจะคลาดสายตาจากเขาเหมือนกันแต่ว่ามิสกิเธอเองก็ช่วยดูเขาด้วยล่ะ นี่มิสกิ
อ๋ออ๋ออ๋อจ้ะ
เฮ้ย
ทานซุปอย่างเดียวไม่ได้หรอก จะต้องต่อสู้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ต้องเตรียมร่างกายไว้ให้พร้อมหน่อยสิ คุณชิสึนะคงไม่รู้ละมั้ง ถึงสถานการณ์ในตอนนี้นะ เฮ้ย
ถึงตอนเช้าแผลก็คงจะหายนะคะแต่ว่าควรจะประคบไว้อีกสักครั้งจะดีกว่า
มันไม่ใช่เรื่องอะไรที่เราต้องหนีสักหน่อยนี่แต่ว่า นั่นมัน เหมือนกับเป็น
เป็นอาวุธที่ยอดไปเลยนะ
เอ้า อยากจะดูไหมล่ะ
อ๋อได้เหรอครับโอ้โอ้ยโอ้หนัก
ปืนนั่นน่ะมีดินปืนมากกว่าแมกนัม.447 เท่า ใส่ลูกในรังเพลิงได้ถึง12ลูกมันเป็นของสั่งทำอะนะ
ผู้ชายคนนี้มีของที่ไม่น่าเชื่อแบบนี้ด้วย
หืม
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่างั้นผมไปนอนแล้วนะครับ ราตรีสวัสดิ์นะครับ
อ๋อราตรีสวัสดิ์
ยังไม่นอนอีกเหรอ
ก็ใช่อะดิถ้าไม่เฝ้าเอาไว้แล้วก็ โชต้องหนีเอาไปต่อสู้คนเดียวแน่กันไว้ดีกว่าแก้นะ
แต่ว่าคุณลุงน่ะจะยังปลอดภัยอยู่หรือเปล่านะ
หวังว่าอย่างนั้นนะ แต่ว่านี่นะไม่ใช่เวลามาคิดถึงเรื่องนี้ เธอเองก็เหมือนกัน
รู้แล้วล่ะนะ
เรื่องมาคิชิมะเนี่ย
เอ๊ะ
คิดเรื่องมาคิชิมะกับคุณชิสึอยู่ไม่ใช่เหรอ
อะไรกันเล่าฉันไม่เคยคิดเรื่องอย่างนั้นเลยสักครั้งเดียวนะ
อุ้ยเงียบหน่อย
พี่นั่นแหละที่คิดอะไรแผลงๆนะ
อุ้ยเอาแล้วจะไปไหนอะเนี่ยฮะ
อาบน้ำมาสิ
โอ้ย โถ่
ฉันรู้หรอกนะว่าเวลานี้คุณคิดเรื่องอะไร ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอก
คุณหนูครับ หุ้นที่เหลืออยู่ส่วนหนึ่งได้แลกเป็นเงินสดเรียบร้อยแล้วล่ะครับ เงินที่มีอยู่ทำให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างไม่ลำบาก
ขอโทษที่ทำให้ลำบากนะโยเฮ
ไม่เลยล่ะครับ
ฉันรู้สึกขอบใจนายและก็ชิสึอยู่ตลอดเวลาเลย
อย่าพูดอย่างนั้นสิครับ บุญคุณที่นายท่านได้กรุณาพวกผมยังไงพวกผมก็ไม่มีทางตอบแทนได้หมด ผมตั้งใจที่จะรับใช้คุณหนูตราบชั่วชีวิตของผม ชิสึเองก็เติบโตมาด้วยความคิดเช่นเดียวเหมือนกันกับผม
ชิสึมาอยู่ที่บ้านมาคิชิมะเมื่อตอนอายุ6 ขวบสินะ
ครับ พ่อแม่ของเธอเสียชีวิตทั้งคู่นายท่านจึงรับเธอมาที่บ้านมาคิชิมะเพื่ออุปการะเธอคุณหนูมักจะเล่นซนกับเธอเสมอ
นายก็เอาแต่โกรธชิสึอยู่ตลอดเลย
นั่นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วล่ะครับ คุณหนู ช่วยฟังสิ่งที่ผมกับชิสึอยากจะบอกคุณหนูได้ไหมครับ
น่าแปลกนะที่พูดแบบนี้นะ
เลิกแก้แค้นเถอะครับคุณหนู
นี่มัน
ท่านอาคิโตะตอนที่ยังเป็นเด็กอยู่นะจ๊ะ
ขอโทษที่เปิดดูโดยพลการนะคะ
ไม่เป็นไรหรอก
อยู่ด้วยกันกับคุณมาคิชิมะตั้งแต่เด็กแล้วสินะคะ
ใช่จ้ะ เล่นสนุกกันทุกวันเลยล่ะ จนถึงวันนั้น
อะไรนะครับ คุณหนูต้องไปเป็นลูกบุญธรรมของคนคนนั้น คุณผู้ชายกับคุณผู้หญิงต้องการที่จะแลกคุณหนูกับบ้านหลังนี้อย่างนั้นเหรอครับ มันโหดร้ายต่อจิตใจของคุณหนูมากนะครับ มาคิชิมะเกนโซคนนั้นแย่งทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดทำให้นายท่านติดกับทำให้คุณหนูต้องไปเป็นลูกบุญธรรมของบ้านมาคิชิมะและในที่สุดนายท่านกับคุณผู้หญิงก็ต้องตาย ผมอยากจะฆ่ามันเพื่อแก้แค้นให้สาสมกับความเจ็บปวดในใจของท่านอาคิโตะ แต่ชายคนนั้นก็ได้ตายไปแล้ว ได้โปรดอย่าทำเรื่องอันตรายลงไปมากกว่านี้เลยครับ
อย่าพูดเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ออกมาสิถึงจะอยากแต่โครโนสก็คงไม่ปล่อยพวกเราไว้หรอก
งั้นก็หนีสิครับ
เปล่าประโยชน์ โครโนสที่มีสาขาครอบคลุมอยู่ทั่วโลก ไม่มีทางหนีพ้นหรอก
คุณหนู
บอกว่าชิสึมีเรื่องอยากจะพูดใช่ไหม ชิสึก็พูดอย่างนี้ด้วยเลย
ชิสึ
ถ้าอย่างนั้นคุณชิสึก็คงจะรู้สินะคะว่าคุณมาคิชิมะตั้งใจที่จะโค่นล้มองค์กรโครโนส
ใช่ค่ะ
ทั้งเรื่องการต่อสู้ในตอนนี้ด้วย ไม่เป็นห่วงเขาเหรอคะ
ท่านอาคิโตะไม่เป็นอะไรแล้วค่ะ
เออ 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 คุณชิสึเรื่องคุณมาคิชิมะน่ะ คือ
คุณหนู ดูไม่ได้นะครับ คุณหนู มาทางนี้ครับคุณหนู คุณหนู
ท่านอาคิโตะ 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 ฉันอยากจะปกป้องท่านอาคิโตะนะคะ แต่ก็ได้เพียงแค่คิดเท่านั้นเอง
ปกป้องเหรอคะ
ใช่ค่ะ ปกป้อง
โอ้ย โอ้ย ฉัน คงเป็นไปไม่ได้
ฉันน่ะนะโยเฮ ไม่ได้มีเป้าหมายเล็กๆอยู่ที่การล้างแค้นหรอกนะ
ถ้าอย่างนั้น
เกนโซมันก็เป็นแค่ชั้นปลายแถวขององค์กรเท่านั้น สิ่งที่ชักใยอยู่เบื้องหลังก็คือพลังขององค์กรโครโนสต่างหากล่ะ สิ่งที่นำมาซึ่งความตายของพ่อแม่ของฉัน ในโลกนี้พลังคือทุกอย่าง เพราะฉะนั้นฉันถึงต้องการพลัง เพื่อไม่ให้ใครเอาความทะเยอทะยานมาปั่นหัวฉันได้อีกเป็นครั้งที่สอง สิ่งสำคัญคือพลังเท่านั้น ฉันถึงได้เลือกเส้นทางนี้ยังไงล่ะ ไม่ว่าจะเป็นโครโนสหรือว่ากายเวอร์ ถ้าใช้ประโยชน์ได้ ฉันจะใช้มันทั้งหมด
คุณหนู
เราคือเซอุส ชายที่จะนั่งบัลลังก์ของโลกนี้
ท่านอาคิโตะ ในคืนนั้นสิ่งที่ไหลออกมา ไม่ใช่แค่น้ำตาแห่งความโศกเศร้า เรารู้ว่ายังมีความแค้นใจในตัวเองอีกด้วย และทำให้ท่านเลือกเดินทางในเส้นทางนี้ เพราะฉะนั้นจึงทำให้เราตัดสินใจลงไป ขอให้ท่านอาคิโตะวางใจได้ ชิสึจะปกป้องท่านอาคิโตะจนถึงวาระสุดท้าย
เราพบที่ซ่อนตัวของพวกมันแล้ว
นี่
ใกล้จะไปถึงที่ซ่อนของพวกมันแล้ว แล้วเรื่องดัดแปลงล่ะ
สำเร็จไป9 ส่วนแล้ว แต่เพราะมีข้อมูลของเอนไซม์ไม่พอทำให้งานชิ้นนี้เกือบทั้งหมดแทบจะเป็นงานต้นแบบของฉันเลยละ
อย่างนี้นี่เองน่าสนใจดีนี่นะ นี่โช เล่นมีโกนอีกแล้วใช่ไหมลูก แล้วจะมัวมาแอบอะไรอยู่ที่นี่ล่ะออกมาได้แล้ว ที่พ่อเงียบนี่เพราะคิดว่าพ่อจะโกรธใช่ไหม แล้วเป็นยังไงบ้าง พอปิดลงไปแล้วก็หายห่วงแล้วใช่ไหมลูก
ขอโทษด้วยครับ
เด็กโง่ทำไมถึงไม่รีบบอกพ่อล่ะฮะ
ใช่แล้ว เหมือนกับตอนนั้นเลย จริงๆแล้วเราควรจะบอกพ่อทุกอย่าง ทำไมเราถึงไม่บอกท่าน ขอโทษนะครับคุณเทสึโร่ ผม อยากจะไปช่วยพ่อ กายเวอ มีใครกำลังตามเรามาโซน้อยเหรอ ไม่ใช่ นี่มัน คุณมาคิชิมะ
ฉันจะไปช่วยนายด้วย พลังของนายเป็นสิ่งสำคัญในการโค่นล้มองค์กรโครโนส จะให้นายไปตายง่ายๆได้ยังไงกันล่ะ ไปด้วยกันเถอะ ไปที่ภูเขามินาคามิ